ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Tom and Jerry Cheat กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำเควสอันนี้ให้ผ่านนะครับ เควสจับหนูด้วยไม้ตีแมลงวันอันนี้นะครับ เพื่อจะได้รับการ์ด S นะครับ ก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้ก็ผมจะมาสอนวิธีการทำให้มันผ่านนะครับ ไปลุยกันเลย ง่ายมากเลยนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วให้เรากด ต่อไปเลยแล้วรอสักครู่นะครับ นี่ แล้วหนูมันจะลงมา2ตัวครับ แล้วเราก็ตบ นี่ครับ มันจะล้ม1ตัว เสร็จแล้วเราก็มัด1ตัว เห็นไหมครับ แล้ว เราก็หยิบมา 1 ตัว แล้วเราก็ มัด จากนั้นเราก็ รอจังหวะอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากครับ แค่นี้ก็ผ่านเรียบร้อยครับ คือตอนแรกเราต้องรอจังหวะกะจังหวะก่อนนะครับ กะจังหวะให้หนูมันมา พร้อมกัน2ตัวให้มันโดดลงพื้นพร้อมกัน2ตัวนะครับ แล้วเราก็ฟาด ถ้าไม่แน่ใจว่ามันจะล้มทั้ง2ตัวให้เราฟาดเพิ่มอีก1รอบนะครับ เพื่อให้มันล้มทั้ง2ตัว แล้วเราก็หยิบขึ้นมา1ตัว จากนั้น เราก็คว้ามาอีก1ตัวที่ล้มนะครับ แล้วก็ไปมัด มันก็จะเหลือประมาณ 11-12 วินาที 11-12 วินาทีครับ ก็พอสำหรับการเล็งในการฟาดตัวที่3ให้ล้มนะครับ แค่นี้ครับ ก็ง่ายมาก ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาสอนวิธีการทำครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ